ขนมปังไข่ไม่ได้อร่อยถึงขั้นแสงออกปาก แต่ว่าทำง่ายใช้วัตถุดิบหลักแค่ สาม ตัวประกอบร่างเป็นแซนด์วิชแบบนี้ก็รู้สึก
เอามา
healthy ดีค่ะ สูตรที่ใช้จะมีไข่ไก่หนึ่งฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวไว้นะคะ เกลือหนึ่งหยิบมือแป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนชาครึ่ง แป้งทอดกรอบป้าใช้ตัวนี้นะคะนำไข่แดงมาใส่แป้งทอดกรอบและเกลือลงไปคนให้เข้ากันพักไว้ก่อนนำไข่ขาวมาตีให้ตั้งยอด ใครไม่มีเครื่องตีจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แบ่งไข่ขาวมาสักหนึ่งแหมะใส่ลงไปในไข่แดงที่ผสมไว้คนให้เข้ากัน ตอนนี้คนแรงๆได้นะคะ พอคนเข้ากันแล้วเทลงไปในชามไข่ขาว ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วเทลงไปบนกระดาษรองอบปาดเกลี่ยให้เรียบ เอาแค่เรียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเรียบเนียนกิ้ง โรยงาขาวหรืองาดำลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่วัตถุดิบหลัก งาที่ใช้ไม่จำเป็นต้องคั่วก่อนนะคะ อบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที พอครบเวลาผิวเขาจะเป็นสีน้ำตาล แต่จะบอกว่าด้านล่างเขาจะยังไม่สุกนะคะ ให้จัดการพลิกกลับด้าน รองกระดาษรองอบด้วยเด้อมันจะได้ยกขึ้นง่ายๆ แล้วอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียสอีก ห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก พอสุกแล้วนำออกมาลอกกระดาษรองอบด้านบนออก ถ้าสุกมันจะลอกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนหยิบขึ้นมา ถ้ารีบหยิบขึ้นมาตอนร้อนๆขอบเขาจะเปราะเป็นผงค่ะ ถ้าเย็นแล้วเขาจะนิ่มลงหยิบง่าย ใส่ผักใส่ซอสใส่ไส้กินเป็นแซนด์วิชก็ได้อยู่